สวัสดีครับ อยู่กับสุริยา พาบรรทุกนะ วันนี้เราอยู่กับตู้สั้นนะครับ ตู้20 ฟุตนะครับ หรือว่าตู้สั้นนั่นเองนะครับ โค้ดข้างหลังก็จะเป็น 22G1 นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายนะครับ นี่นะครับ ตู้ 22G1 นะครับ ตู้เปล่า ใบนี้น้ำหนัก 2 ตัน 200 นะครับ 2 ตัน 200 นะ ประมาณนี้นะครับล็อกตู้ก็ควรอยู่ตำแหน่งที่ล็อกที่ถูกต้องนะครับ จะไปหน้าหรือไปหลังก็ได้นะครับ แบบนี้นะ ล็อกตู้ถ้าอยู่ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งปลดล็อกนะครับ ถ้าเราจะล็อกก็คือดูตรงนี้นะฮะ อย่างนี้นะครับ ล็อก อย่างเงี้ยปลดล็อกนะครับ ศึกษาไปฮะ เดี๋ยวก็รู้ มันไม่ได้ยากนะครับ มันเข้าใจง่ายได้ เข้าใจได้ง่ายนะครับ อันนี้บังฝุ่นท้ายที่เราได้จัดทรงใหม่ที่เคยบอกไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณนี้ ก็สวย โอเค เข้าเรื่องแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับ พามารู้จักตู้แท้งนะครับ ที่หลายคนเห็นแวบนึงก็ไม่คิดว่ามันเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ เขาเรียกว่าตู้แท้งนะครับ มันก็อยู่จัดจำพวกเดียวกันกับตู้คอนเทนเนอร์นะครับ จัดจำพวกเดียวกัน แต่มันเป็นตู้แท้ง มันก็จะมี ลักษณะ ขนาดยาวกว้างเท่ากันนะครับ แล้วก็น้ำหนัก ตู้แท้งใบนี้ มันต้องไปดูด้านหลังเนาะด้านข้างมันไม่เห็น ด้านที่เราเห็นฝั่งข้างหัวรถฝั่งนี้ก็คือด้านหน้านะครับ ส่วนเบอร์ตู้มีคล้ายๆกันนะ มีภาษาอังกฤษ4ตัว แล้วก็มีตัวเลขอีก7ตัว โค้ดจะเป็นใช้เป็น 22K2 นะครับ ส่วนน้ำหนักตู้มันต้องเดินไปถ่ายฝั่งโน้น ผมไม่ได้ขออนุญาตยามนะ ผมก็เลยไม่กล้าเดินไปถ่ายว่า ตู้น้ำหนักเท่าไหร่ ตู้แท้งนะครับ เขาจะมีบอกไว้นะฮะว่าห้ามใช้รถโฟล์คลิฟต์ตัก ทุกเคสทุกกรณีนะครับ เพราะว่าแท้งมันอาจจะเสียหาย ตู้แท้งลักษณะก็จะตัวแท้งมันจะเป็นทรงกลมนะครับ แต่ส่วน ด้านรอบนอกมันก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับตู้คอนเทนเนอร์เลยวางซ้อนกันได้ ใช้ล็อกตู้คอนเทนเนอร์ตัวเดียวกัน เหมือนกันเกือบทุกอย่างครับ เพียงแต่ว่าลักษณะ การบรรจุการอะไรเนี่ยมันไม่มีประตูเปิดนะ มันเป็นปาก ส่วนมากจะไว้บรรจุของเหลวเอางี้เนี่ยส่วนมากจะไว้บรรจุของเหลว ที่นี่เรามาบรรจุน้ำมันเครื่องครับ ของเรามาตู้สั้น20 ฟุตก็คือบรรจุถัง200 ลิตรนะครับ ส่วนตู้แท้งนี้เขาก็จะบรรจุเป็นของเหลวไป ทำไมมันต้องเป็นตู้แท้งทำไมต้องเป็นลักษณะคอนเทนเนอร์เหมือนตู้คอนเทนเนอร์ก็คือตัวนี้นะครับก็เป็นการรับของส่งออกนำเข้า ระหว่างประเทศคล้ายๆกับตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ไม่ใช่ตู้ประจำไม่ใช่แท้งประจำนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นแบบนี้นะครับ คันนี้จะเป็น หัวลาก10ล้อรุ่นเก่าแล้วนะ ลากหางสั้น2เพลา ลากหางสั้น2เพลาส่วนมากเขาจะใช้หางสั้นนะครับ เพราะว่า ของเหลววิ่งแล้วมันจะโคลงเคลงฮะถ้าคนเคยขับเนาะมันจะ โคลงเคลงน้ำหนักมันจะไม่คงที่ครับ เหมือนว่าเราเบรกทีนึงแล้วมันก็จะดัน 2-3 ทีประมาณนี้ฮะเขาก็เลยเลือกใช้หางสั้นเพื่อความปลอดภัย แต่ใช้หางยาวก็ได้ครับ จะใช้10ล้อก็ได้ฮะถ้า10ล้อท่อนเดียวถ้าน้ำหนักมันไม่เกินนะ มันจะต่างกันกับพวกรถวิ่งน้ำมันรถ วิ่งน้ำมันยางมะตอยวิ่งน้ำมันดีเซลเบนซินอะไรมันจะต่างกันนะตัวนี้นู่นมีวิ่งออกไปนู่นคันหนึ่งแล้วนะ โอ้ถ่ายไม่ทัน เนี่ยคือลักษณะตู้แท้งนะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูอีกคันหนึ่ง
เขาเอามาจาก
อีกคันหนึ่งนะครับ นะฮะคล้ายๆกันนะฮะก็มารอบรรจุน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยว เราบรรจุน้ำมันเครื่องแบบของเหลวนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์อันตรายอะไรแปะ ตาม โค้ดของ สินค้าอันตรายเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็วันนี้เรามาได้คิวที่2นะครับ ก็ถ้าไม่นับพวกตู้แท้งนะ เพราะว่าบรรจุคนละอย่างอยู่แล้วเราบรรจุ เป็นแบบถัง200 ลิตร เราได้คิวที่2นะครับ ก็คิวแรกเข้าไปแล้วตอนนี้น่าจะ 11 โมงแล้วยังไม่เรียกนะฮะต้องรอไอ้คิวแรกออกมา ต้องรอคิวแรกออกมา ก็ว่างๆฮะก็นั่งเช็ดรถนะครับไม่มีอะไร ก็วันนี้ฝากเรื่องตู้แทงนะครับ ย้ำอีกทีกันแล้วกันนะฮะว่า ย้ำอีกทีกันแล้วกันนะครับว่านี่คือตู้แทงนะครับตู้ลักษณะตู้คอนเทนเนอร์ จำพวกหรือประเภทคล้ายๆกันกับตู้คอนเทนเนอร์ทั่วๆไปนะครับ แต่เขาเรียกเป็นตู้แทงนะครับ การรับ ฝากหรือคืนหรือยกลงอะไรพวกนี้เขาห้ามใช้โฟล์คลิฟต์นะครับเขามีบอกชัดเจนอยู่ด้านข้างตู้เพราะว่าสินค้ามันจะอาจจะเสียหายนะครับไอ้ถังกลมๆนะลักษณะถังก็มีหลายแบบส่วนมากก็จะเป็นทรงเนี้ยฮะทรงกลมแต่รอบนอกเนี่ยเขาจะทำให้มันเป็นลักษณะของตู้คอนเทนเนอร์เลยเพราะเพื่อที่การจะขนย้าย การไป ส่ง ออกหรือนำเข้าทางเรือมันก็จะซ้อนเดียวมันจะกลมกลืนไปกับตู้คอนเทนเนอร์เลยนะครับ ในแต่ละเอเย่นก็แตกต่างกันไป ส่วนมากตรงที่บรรจุมันก็จะเป็นเหมือนท่อกลมๆเนาะเป็นไว้สอดสายล็อกประมาณนี้ก็จะมีที่ล็อกซีลเหมือนกันนะ ถ้าคันที่กำลังวิ่งไปอย่างนั้นนะครับมันเป็นรถ ถังประจำแบบนั้นนะฮะถังประจำมัน จะยกขึ้นยกลงไม่ได้แบบนั้นนะฮะตัดหัวตัดหางได้ แต่ถ้าลักษณะของตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นแบบนี้ที่เป็นตู้แท้งเนี่ยมันก็ยกขึ้นยกลงได้ใช้ลักษณะการวิ่งเดียวกัน step เดียวกันกับ ตู้คอนเทนเนอร์เราเลย นะครับประมาณนี้นะฮะฝากไว้เรื่องตู้แท้งนะครับ อ่ะเปิดให้ละ ชอบไลค์ใช่แชร์ถ้าอยากรู้ภาษาเขมรก็ให้กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้สุริยา พาบรรทุกนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ